สวัสดีครับ อยู่กับช่องจักกริช เต้ยสะเดิด ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เดินทางมาฮอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อยครับ บ้านใดนั่นบอกว่าได้ครับ ตอนนี้พากันจอดอยู่ในวัดครับ เล่นอยู่ในวัด มือกีตาร์อาจารย์ยิ่งเจ้าสำอาง
สวัสดีครับ
สุดหล่อ
น้องหนูที่ตื่นครับ
อากาศมันเย็นเนาะบรรยากาศมันน่านอนครับมือแรงจักสิเป็นจังไดสองมือมานี่ครับ ฝนตก
ตึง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 
ขี่มากับพาฝนมาครับ
ที่เดียมขึ้นต่อกัน
นั่นละสีเหลืองสีเหลืองนั่นแหละ
อาจารย์นงตีก็รีแลกซ์ไปตามอัธยาศัยครับอาจารย์เบิร์ดครับ สวัสดีครับ
งานหนังเฉินหลงสมัยก่อน
อาจารย์ใจมีแขอยู่ที่เจ้าเฮ็ดหยังเบื้องหนังโป้วะ
ครับจานใจ
กำลังกำลังเบิ่งหนังอยู่ครับผม
จานใจแซกอีกครับ
นี่บ้านเบื้องหนังโป้
สวัสดีครับ
อาจารย์เพชรครับ
จานใจแทรกสม
ปลาข้อใหญ่
สวัสดีครับ
อาจารย์เปียกครับ
ครับ
อาจารย์สุทิน
จานอีโซโลบูด
หลังจากกินข้าวแล้วนะครับอาจารย์เนาะ
กินกินเขาเรียบร้อยแล้ว
พอดีเจ้าภาพเพิ่น
แต่เตรียมตัว
หาข้าวไม่ให้กินครับ
หลังจากกินเขาแล้วหัวจะเห็นเขาปุ่นครับ
ตั้งท้องแล้ว
กินกินข้าวอิ่มแล้วข้าวปุ้นเขาก็มาบ่
มันจะเห็นอยู่ทั้งหลังผม
เอาโอ้เพิ่นเอามาให้อยู่แต่ว่าบ่เห็นเฝ้าใส่ก้อยเส้น
ไม่ เฝ้าใส่ตลับกับ
แต่ลาบก่อน
ถอดซีนอย่างเดียวเลย
งวกขึ้นหลังไปจะเห็นน้ำกระปุ่นน้ำปุ่นมันเนี่ย
<laughs> โอ้เสียดายเด้อเนาะบอดว่ากำลังเดินทางมาครับตอนนี้เพิ่นว่ามีข้าวปุ้นเพิ่นกำลังเฝ้ามาเพิ่นอยากของมักเพิ่นตัวขนมจีน
อันนี้ที่เป็นเนี่ยเป็นเห็นมัน
บ่มีฝาบ่ครับ
มันสีน้ำสุดนี่ถึงวัน
มันมีฝาปิดนะครับ
นี่
เออนี่เป็นเดี๋ยวเป็นเห็นวันพอดี
เนี่ยเป็นไดนี่เอาฝากระติกน้ำปิดรถ
เราก็เอาฝาหม้อมาปิดกระติกน้ำ
<laughs> บรรยากาศมื้อนี้ก็จังซี่ล่ะครับครึมๆครึ้มฝน ฝนก็ตก
ดีแต่เพิ่นเอามอไซค์ไปเขาใส่ได้หนึ่งเพื่ออยากไปร้านค้าไปนะ
เอายาแล้วยังขอยาสูบเดี๋ยวนี้
ขออยากสูบน้ำใจ
พี่เขาจะ
รถไอ้
ไป
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
เอามอไซค์มาแลกไป
หนึ่งหมู่บ้านก็สิมี
รถโอท็อปครับ
มันสิมีอยู่คนคนหนึ่งตัวเป็นจังซี่ล่ะ
เข้าประตูห่างคนนอกข่าวคนมาก็เลยเอามอไซค์ที่แม่เจ้าน่ะ
ผมสิบ่ได้ขี้กลับ
บรรยากาศรีแลกซ์ล่ะครับมาฮอดก็นอนเลงๆลาง
แลกกันครับบันค่าพันกับตัวตัวนึง
<laughs> อยู่แบบสบายๆสี่โมงแลงล่ะครับเวลาทำการแสดง
แต่บ่ต้องขี่กลับรถสมหมายกันแล้วมากรถกาแฟน่ะ
เออคนขึ้นรถเลยโยกขึ้นรถเล่นวะ
เออคือรถกาแฟเลยนั่นละหาบ่เจอได้บัดนี้
ยันบ่รอดแท้แล้วมื้อแลงฝนลิ้นแท้เจอฝนแท้
ไปตามรับคาโตไว้แถวนั้น ฝนตกนี่เปิดตลาดเลยตั้งไว้ที่ไม่ได้แล้วฝนตก
มื้ออื่นกับบ้านไผคือเก่าล่ะครับมื้ออื่นเล่นยามมื้อเช้า
แล้วแรกเพิ่นเอารถไปจอดใช่บัดนี้
เดี๋ยวนี้มาเศร้ามั้งครับ
เล่นเก้าโมงเช้างานขึ้นบ้านใหม่ว่าซั่น
นาน
อยู่ไส อยู่บ้านไหนครับ
บ้านตับเต่า
บ้านไผ่
ฮะ
บ้านบ้านตับเต้า
บ้านตับเต่าตำบลป่าปอ
บ้านตับเตา
คิดว่าเขาเขาสิได้มาป่ะสัน
ตับเตาทางไหนวะ
คิดว่าเขาสิได้กลับบ่
มันอยู่ทางไหนเนาะตำบลป้าปัวที
ผลิตได้มาเศร้า
อ๋อเขาก็ออกกุดลังเด้ไปบ้านล้านเด้ออกไปสองห้องเด้
คันกลับไปเฮาต้องกับรถตู้รถหยังไป
ขับรถตู้มา
โอ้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 
มาก็ต้องมาแต่เช้า
บ้านอาจารย์ไหม
บ้านตับเตาบ้านอาจารย์ที่ว่า
บ้านอาจารย์สนชัยไหม
เออ
นั่นละ
บ้านน้องตับเตาไหม
เลยเลยบาลานไปไกลบ่
เลย
เลยแยกไปหน่อย
เลยบ้านแยกอันบ้าน
แยกไปหน่อย
บ้านเปื่อยบ่บ้านเปื่อยน้อย
เออเขาเปื้อน้อยนั่นแหละ
เลย
แยกเขาแยกไปหน่อย
แยกบ้านเปื่อยน้อยเขาโค้งแป้นรถ
แม่นครับ
โอเครับสั่ง
นั่นแหละ
อ๋อไปเล่นอยุหัน
จอดเล่นเก้าโมงว่าซั่น
โอ้ยออกไปยังเจ้าก็เลยนอนในรถนั่งนอนสอน
เอ้า
นะ
บ่บอกผมมาสิเอาเสื้อผ้ามานอนในนู่เจ้ากระเดง
แม่น
ผมก็ คิดบ่ถึงคือกันคันแม่นซั่นผมก็ เข้างานเลย บ่ซั่นก็เข้าโดมปั๊บ
ฮัลโหลครับผม รองสารวัตร มดตะนอยครับผม อะไรนะ <laughs>
อยู่กันไปครับตามสภาพ
ถึงแล้วจอดกินข้าวกันอยู่นี่
กับบรรยากาศ
ที่บ้านนี่แหละบ้านหัวหวาย มีมี
การพักผ่อน
ของของชอบไอ้เจ้าสุมันแหละ
รีแลกซ์
ลาบหมู หมูทอด หมูลวกเนื้อลวกมีหมดอ่ะ
เช็คของเช็คของ
สี่โมงเย็นครับ
อุปกรณ์การแสดง
สามโมงเย็นเนี่ยเริ่มสตาร์ท
ของรถแห่ลำเพลินครับ ระบบช้าง Audio System ชอช้างชัยภูมิครับ
มา ใช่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 
จัดเต็มแน่นอนครับ พื้นที่ไหนก็สร้าง สะเทือนทุกพื้นที่
ใช่ใช่ก็
ที่มีเรา
ก็ตอนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เสี่ยนนท์เข้ามาจากชัยภูมิเขาเอาเวที เอาเวทีมา ใช่ใช่ใช่กำลังวันนี้เอาเวทีมา ทุบทุบ
เปิดบ่ได้ครับ สงสัยโซเฟอร์ล็อกกุญแจไว้
ยังเลยยังเลย น่าจะมีวันนี้น่าจะ
คิวมินซี ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จ เครื่องปั่นไฟ สุดยอดครับ ไฟนิ่งมาก บรรยากาศครับการพักผ่อน
เปื่อย
คนกันมี กิจวัตร กิจกรรมของแต่ละบุคคล ฟังหนังแน่ ฟังเพลงแน่
ยากแล้วหมดจากหวาน
อีกจักหน้อยครับก็จะได้เริ่มทำการแสดง เตรียมของเตรียมหยังรอสมาชิก
พอ
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันหลายๆท่านครับ
โทรหาไอ้น้อยเนี่ยบ่แล้วกัน แต่เราลืมมันลืมมันนั่น ลืมยา แต่ลืมยาโทรถามแล้วเนี่ยเราออกมาเลี้ยงเลย
ออกมาแล้ว
บอกแล้วเอายามาใส่
คลิปนี้ก็ มีอย่างไรพี่น้องครับฝากไว้ซึ่งสักก่อนกันแล้วกันนะครับเอาไปพอกันไหมในคลิปต่อไป ฝากกดติดตามช่อง จักกริชเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official นะครับให้พี่น้องเฮา นะครับสิได้เห็นความเคลื่อนไหวจังซี่แหละครับมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็เบิ่งไปแล้วครับ เพื่อความบันเทิงคลายเครียด สถานการณ์โควิดช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพบกันคลิปต่อไปสำหรับ คลิปนี้ขออนุญาตไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ